สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวผัดไข่เค็มกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ เรามาดูวิธีกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปนะคะ ผัดน้ำมันนะคะ ให้ทั่วกระทะ วันนี้เราใช้กระทะเหล็กนะคะ ก็จะเวลาผัดข้าวผัดอะไรก็จะทำได้ง่ายค่ะ ไม่ค่อยติดกระทะนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม อย่าเพิ่งให้เหลืองมากนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ผัดไข่ให้เป็นเส้นนะคะ วันนี้เราใช้ไข่2ฟองนะคะ ผัดไข่นะคะ แล้วก็เวลาจังหวะในการผัดไข่อะค่ะ ก็รอจังหวะให้มันสุกนิดนึงแล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดนะคะ ให้เป็นเส้นให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆนะคะ พอไข่เริ่มพอได้ที่นะคะ เราก็ใส่หมูลงไปค่ะ วันนี้ใช้หมูสไลด์นะคะ หมักนุ่มเรียบร้อยนะคะ หมูจะชิ้นใหญ่แล้วก็แผ่นบางนะคะ ก็จะสุกได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะ ผัดไข่ไปด้วยให้ไข่แห้งตามไปด้วยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะสุกนะคะ แล้วก็ไข่ก็เริ่มแห้งได้ที่นะคะ พอไข่กับหมูเริ่มได้ที่เราก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวนี้จะหุงใช้น้ำน้อยนิดนึงนะคะ เพื่อให้ข้าวเม็ดสวยค่ะ หรือบางท่านอาจจะนิยมก็คือให้ข้าวค้างคืนนะคะ เราถึงเอามาผัดนะคะ ถ้าเราได้ข้าวนะคะ เม็ดสวยๆเวลามาผัดนะคะ ข้าวก็จะแยกเป็นเม็ดๆออกไปนะคะ แล้วเวลาผัดก็จะร่วนนะคะ แล้วก็นุ่มเด้งนะคะ เวลาที่ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ข้าวมันเม็ดพองเด้งนะคะ เวลาผัดก็จะข้าวก็จะอร่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ หรือผงชูรส หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวก็อร่อยเช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยนะคะ พริกไทยถ้าเป็นเม็ดมาโขลกเองได้ แล้วมาบดใหม่ๆนะคะ ก็อร่อยนะคะ จะหอมกรุ่นทีเดียวเลยค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอข้าวได้ที่นะคะ เราก็ใส่ไข่แดงเค็มนะคะ ไข่แดงเค็มนี่ประมาณ2ลูกนะคะ อันนี้สุกแล้วค่ะ แล้วก็หั่นเต๋าลงไปนะคะ เพื่อให้เนื้อไข่กระจายไปตามข้าว เวลาตักทานก็จะทั่วถึงค่ะ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้าเนื้อกันนะคะ พอผัดได้ที่แล้วก็ใส่นะคะ เช่นแครอทหั่นเต๋านะคะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ซอยเข้าไป แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ อย่านานนะคะ แค่ให้พอสุกนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหอมใหญ่จะสุกเกินไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดไข่เค็ม เป็นไงบ้างคะทำง่ายไหมนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าทำออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราก็บีบมะนาวลงไปใส่พริกนะคะ ใส่พริกซอยลงไปก็จะตัดเลี่ยนได้นะคะ แล้วก็กินกับพริกน้ำปลาอีกสักเล็กน้อยนะคะ บีบมะนาวใส่พริกน้ำปลาเยอะหน่อยนะคะ แค่นี้ก็รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ